แอลฟาทีเล็ก เห็นยัง
เสร็จแล้ว
ทีเล็ก ทีเล็กแรปเตอร์
ทีเล็กดิพี่ เฮ้ยดวงเอามาเว้ย
เล็ก
ทีเล็กเหรอ
ทีเล็กทีเล็ก
เฮ้ยรอแป๊บ
อยู่ใกล้บ้านเราด้วย
หน้าบ้าน
เฮ้ยเฝ้าเลยเฝ้าเลย
กัดอยู่กัดอยู่
เอ้ยเล็กตัวหนึ่งยังไงเนี่ย
เขาอยากขอลายเซ็น คนดังไงแฟนคลับเขาเยอะ
ตัวใหญ่อย่าให้ใครเจอด้วยเราต้องเอาให้ได้
เราเจอแล้วไม่ได้เว้ยยึดเว้ยไปอยู่หน้าบ้านเรากลัวอะไร ภูเขาเลยเนี่ย อีอีเลยรวยเลยเงี้ย
ดูแล้วกูเป็นหนุนกัดเลยครับทำอารมณ์ดี ถึงของ
เฮียเซิร์ฟเน่าไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยแต่ก็ปล่อยแอลฟาทีเล็กมาให้ว่ะ
นี่เข้าเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังไม่เข้าไม่ได้
กัดไม่เข้าเลยว่ะ เรื่องเยอะจัด
เน็ตมันแรงอยู่นะ
เรื่องยังไม่ออกเลยเนี่ย
เน็ตได้12 เมก
พี่แล้วบี นี่ตัวเฮียบีอะไรวะเนี่ย อัพอะไรเนี่ยอัพเลือดเนี่ย
อัพเลือดตัวนั้นอัพเลือดไม่บุกบ้าน อ้าวตายแล้วอุ้ย เกือบตกไม่สวย
รอทีเล็กทีเล็กต้องหลายๆคนอ่ะ
เฮ้ย ได้อะไรมาบ้างเนี่ย
พี่ขอเนื้อน่องดิขอเนื้อน่องขอเนื้อน่อง
ไม่ได้ของอะไรหรอ ได้แต่แบบ งูเขียว ลูกงูแล้วก็กระโหลก
ได้แค่กะโหลกเฉยๆเนี่ย
ไม่ มันมาบ้านเรา
ผมเห็นมันเดินตั้งนานแล้ว
ห้องอะไรเปล่ามีปัญหาอะไรเปล่ามีปัญหาอะไรเปล่าเนี่ย
เอา ต่อยบ้า เมื่อวานนี้จำได้เลยเนี่ย 3-1 เนี่ย
เอาเนื้อให้มันดิเดี๋ยวมันตาย เราไม่ให้มันตายเว้ย
เอา
ไหนว่าเจอทีเล็ก
ผม
ทีเล็กฆ่าไปแล้ว
ใครฆ่า
ปั๊บ
กรรม
ว่าแล้วบอกก็
ทำไมเราจำไม่ได้วะผิดคนหรือเปล่า
พี่ปั๊บ
ทีเล็กหรือแรปเตอร์วะ
ทีเล็ก
ไอ้บิ๊กเข้ามาเล่นด้วยว่ะ ไอ้บิ๊กมันเข้าทีเอสนั่นน่ะมันไม่รู้อยู่นี่
ทีเล็กนะ
อีเหรอ บ้านไหนบ้านใหญ่นายเป็นไงบ้าง
ไหนว่าทีเล็กวะ
เอาเฮียแหลก
เฮ้ยไปเอานี่มาดิไปเอาเนื้อมาดิมันจะตาย
เอา สงสารว่ะ
สงสารอะไร
อะไรเอาไอ้เฮีย
มันกำลังคุยกับผมเลยเนี่ยมันบอกว่าอะไรอ่ะนายคุณไปบุกบ้านเรา
ต่อยเพื่อน
ไม่เหรอไม่เหรอนายจำผิดหรือเปล่าไม่ใช่เราหรอกมันตั้งชื่อเหมือนเรา
ไม่จำไม่ผิด
หรือเปล่า
ไม่
เหมือนเราหรือเปล่า
จำเผ่าเราได้ ไม่
ผิดเผาแล้ว
เราจำเผ่าได้
อย่ายิงอย่ายิงเว้ย
แวนไทยแลนด์ใช่ป่ะ
เอาเนื้อมาให้มันดิเนื้อมาให้มันดิ
เอาเนื้อเข้าไปแล้ว ใครว่า
แวนไทยแลนด์
ยัดมันยัดมันยัดมันเดี๋ยวมันจะตาย
คนมีชุดที่เท่
เอาไปขังที่บ้านดิ
โอเค
แล้วไม่มีคือมันเขาวะ
เหรอกี่คนเนี่ย
เอาไปขัง
นายอยากได้อะไรหรือเปล่าเราจะเอาให้
เอาโล่เปล่า
บ้านนายไม่ได้พังบ้านนายนายจำผิดหรือเปล่า
ไม่จำไม่ผิดนี่เราจำผิดเราได้ ใจได้นี่สาวนี่
โอ้ยหน้าคล้ายกัน
ผมไม่เคยบ้านใครบ้านใครนะแบบสงบแบบสงบ แดกที่ป่ะ เฮ้ยอย่าไปทำอะไรนะเว้ยอย่าไปทำนะเว้ย
อย่าให้กูขึ้นนะอย่ากูกัดเลย มึงฆ่าคาโน่กูเห็นกระตายเฮีย ไอ้สัส
ไม่ใช่คาโน่ครับไปโนครับ
เออพูดผิดสไปโนพูดผิด มึงไอ้เหี้ยกูขึ้นเลยกูเล่นตั้งแต่ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่นบ้านนาย
เฮ้ยมันจะมีอะไรนะ
ต่อยว่า
ไม่ได้มึงหลับอยู่
บ้า
อยาก
ใครมียาสลบยังใครมียาสลบยังไม่ครับ
อะไรนะ
อยากลงนี่ป่ะ YouTube ป่ะ
อะไรนะ
จับขึง
เราลง YouTube
เดี๋ยวจับขึงลง YouTube เลยเนี่ย
นายอยากดังในโลกโซเชียลไหม
เอาเถอะเพื่อน เมื่อวานนี้ผมก็ถ่าย
เอ้ยใครมีเนื้อให้มันกินนะเว้ย
เมื่อวาน โคตรมันอ่ะของจริง
มี
บุกแบบโง่มากว่ะ
เอาเลยต้องให้มันกินเนี่ย เดี๋ยวมันจะ
ทรัพยากรเปลืองมากเลยว่ะเพื่อน
เอ้ยอย่ายิงนะเว้ยอย่ายิงนะเอายาเขียวมาให้แล้ว
บ้านผมนะผมบอกเลยบุกไม่ได้
ใจเย็นดิการวอลครั้งแรกมันต้องอันนี้ดิ ต้องมีแพ้มีชนะมั่ง
ครั้งแรก
วอลครั้งแรกเลย ใจยังไม่นิ่งพอ
แล้วบ้านนายเป็นอะไรวะ บ้านนายเป็นอะไรวะทำไมจะไปดูวะ
ได้บ้านเราพังเหมือนกันเหมือนกัน บ้านนายมีกี่หลังนะ
อะไรนะ
บ้านนายเหลือ
ทำไมเราจะไปหาเหรอเดี๋ยวอีกสองหลังไปหาดิ
เหลือกี่หลังเหลือกี่หลังนะ
สองหลังเพื่อนไปหาดิ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่
กูมันไส้จับทาสีเลยกูอะ
เราสร้างไว้ใต้น้ำอะ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ไปว่าเดี๋ยวพาไป นะไม่ค่อยใหญ่หรอก มีแต่สัตว์น้ำอยู่ได้
เฮ้ยสัตว์น้ำเหรอ
ลงน้ำไหมล่ะมีสัตว์น้ำไหมล่ะ
เฮ้ยบ้านเราก็มีสัตว์น้ำนะ มีปลานิโม่อะ
ใช่บ้าน
อะไรนะ
มีปลานิโม่
อันโยอันโย
เคยเห็นเปล่า
มีปลาไหลเห็นว่าปลาไหล
มีปลาช่อนด้วยนะ เนี่ยตัวกูนี่มีปลาดุกเลยนะ
ทำสายอยู่มันอย่าลาก
<laughs>
มัน อย่าลากมันอย่าลากมันสัมภาษณ์มันอยู่ ไอ้คุณ อย่าไปลากมัน แล้วนายมาบ้านเราทำไม
ตัวแม่งมีเลย
เฮ้ยแม่งลอยเว้ย
ก็มึงมาพังบ้านกูอ่ะ มาทำไมวะ
เฮ้ยลอยเว้ยลอยแฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย ไอ้นั่น
ก็
ศูนย์แค่นี้เหรอ
แค่นี้เหรอ เรามาบุก
เออเราโดนบุกเนี่ย
ไม่
เราโดนบุกเราโดนบุก
บ้านเราไม่มีของไง
ก็ไม่เป็นไร
เราโดนบุก
มันเล่นบ้านนาย
เราโดนบุกครับ รออยู่ครับ
ก็ใช่ไงโดนนายโต้กันไปโต้กันมา
อยากมาอยากมาเมื่อไหร่
ก็หนุกดีนะ
อยากมาบ้านเรา
วันอาทิตย์นัดเจอกันเลยดีกว่าว่ะบุกบ้าน มาบุกเราบ้างดิบ้านเราอ่ะ
นายก็มาบุกเราก็มาบุกเลยดิ
อ้าวเฮียขี้กูมาเนี่ย
เรายังเห็นสไปโนในบ้านนายเลย
ฝนขี้กูไหม
ที่ผมเห็นอยู่บ้านอยู่ใกล้ๆกัน
ขอให้ฝนพาไปจับอะไรเปล่า
เผ่าเดียวกันด้วย ใกล้ตรงหินนะใช่เปล่า แล้วบ้านนายแล้วบ้านนายเหลือ เหลือบ้านนายเหลือบ้านนาย
บ้านนายมีคังคกเปล่า
คำถามครับ
บ้านนายมีคังคกเปล่า
อะไรนะครับผม
คังคกอ่ะ
ก็สัตว์น้ำอยู่ได้ครับ สัตว์น้ำอยู่ได้
เฮ้ยบ้านเรามีแมงปอเว้ย
คุณมาหาเลยนะ
เฮ้ยบ้านกูมีแมงปอแล้วเว้ย มึงงงดิมึงงงดิ
มันฟาร์มง่าย
บ้านกูเลี้ยงผีเสื้อเลยว่ะ
ในเผ่านายมีกันกี่คนอ่ะ
ผมมีผมคนเดียว
เหี้ย เฮ้ยมาดูดิตัวเหี้ย
ดูปากมันดิ เฮ้ยอย่าใจเย็นใจเย็น
หมอฟันเนี่ย
คุยกับหัวหน้าเราดิ
ให้คนไหนหัวหน้านายให้เราคุยกันดี
เนี่ย ชุดหนัง
หัวหน้าเราคือลูกเสือชาวบ้านด้วย
ใช่ใช่
ให้ผมคุยกันดี
ลูกเสือชาวบ้าน
มองไม่ถนัด
เฮ้ย มอสอย่าไปฟันมันเดี๋ยวมันก็ตายหรอก
อยากคุยกันหรอกมาผมฟื้น
เอาละ330
ไอ้
อย่าไปตีมันดิเดี๋ยวมันก็ตายหรอกโอ้โห แล้วไงมีอะไรมาเยี่ยมบ้านเราเนี่ย
ไม่ไงก็แค่แบบเราอยากถามว่าเมื่อวานเนี่ย สัตว์ตายไปกี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวอะไรตาย
ตัวเดียววะ
ผมเอาอยู่บ้านผมเฉยๆนะเท่าที่ผมจำได้
บ้า
อ้าวพี่โป้งไปไหนอะ
มันตีไม่เข้าไม่ใช่มันแทงได้แต่ลูกกระสุนแค่นั้น
เอ้าเราพูดจริง
หมอขี้โม้เราเห็นนกนายตายสองตัว เห็นนกนายสองตัวเล็กตัวนึง แล้วก็ตัวอะไรตายหมดแล้วมั้งสองตัวใช่ไหมสามรวมหมดสามตัวใช่ปะ
หัวเห่าออกเซิร์ฟเหรอ
ใช่ปะ ใช่ปะเพื่อน
เฮ้ยเอาลงไงวะ
แต่เมื่อวานนี้เรารู้ได้เลยว่านายที่นี่เลย ไอ้นี่เลยแบบอยู่บ้านใกล้ๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่ขี่แรปเตอร์มาโอ้โหไปขี่แรปเตอร์มาเมื่อวานเนี่ยผมแม่งบ่งบอกให้รู้เลยอะ แม่งอยู่ใกล้แน่นอน เมื่อวานนี้ใครขี่แรปเตอร์มาผู้หญิงเนี่ยใช่ป่ะ
ใครวะบิ๊กไง
ขี่แรปเตอร์มาเมื่อวานเนี่ย
เฮียก็ไม่มีเฮียให้ขี่แล้ว
เฮ้ยมันจะตื่นแล้วไหม
ไหนหัวหน้านายคนไหนหัวหน้านาย คุยด้วยหน่อยดิ
ยิงมายิงมา
อย่ายิงอย่ายิงเฮ้ยยิงเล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 ย
ปักกลางหัว
รอเลื่อนก่อน
เฮดช็อต
นายยิงนก
อะไรนะ
ให้นาย
ใครเล่นสไนวะ
นกไหน
ใคร เล่นสไน ใครเล่นสไน ยิงโคตรเหี้ยเลย
เราแหละฆ่านกนาย
เมื่อวานเนี่ยใครยิงนายใช่ไหมนายใช่ไหมยิงสไน
ผมมีคนเดียวผมเล่นอยู่คนเดียวเมื่อวานเนี้ย
สไนนะ
แม่นมากแม่นมากเลยในเผ่านาย
อะไรนะ
แม่นว่ะ
แม่นมาก
ผมเล่นอยู่คนเดียวครับ
เราเดินมา
ไม่เผ่า
แม่นเกิน
ผมเล่นอยู่คนเดียวเผ่าทั้งเผ่าผมอยู่คนเดียวรู้ป่ะ ผมพูดความจริงนะเนี่ย
แหนพาไปเยี่ยมบ้านดิ
มาดิผูกดิ
อ๋อ
เอา ที่สาวยัดดิ
เนี่ยทำไมอ่ะ
ไปบ้านที่พังเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ พาไปบ้านใต้น้ำไปวะ
มันขี้ไม่ได้มันขี้ไม่ได้ รอมันตื่น
ไอ้โฟน เอากูไปไหน ปานิโมไอ้เหี้ยกันแล้วปานิโม
พาไปดูปานิโม่เหรอ
ฝนพาไปดูปานิโมมาวะ
เอาไงดีลูกพี่พี่โป้ง
อ๋อคนเข้าแม่งเซิร์ฟแหลกว่ะ
เจอแหละ
ไปปล่อยเขาไป
รับ
ไปปล่อยเขาไป
ได้
ทำบ้านเหรอ
เดี๋ยวพาไปดี
ทำบ้านเหรอ
เดี๋ยวพาไปดี
เอาไงกับมันดี โอ้ยเดินเลยเหรอ เฮ้ยเอางี้ นายไอ้ นัด
อะไร
มันไว้นะ ไอ้จับมันไว้ แบกมันไว้นะเดี๋ยวมันจะเรา นกมันจะปีกมันจะยกขึ้นมาวะ
เฮ้ยสัตว์เอ้ยหน้าตายจริง
นัดจับมันไว้ได้เปล่า
ได้
เฮ้ยมันหนักว่ะ
ก็นกยักษ์ไปสิ เฮ้ยมันลอยได้เลย ลงนี่ลงหน่อย
ลงก่อนลงก่อน อุ้มมันไว้อุ้มมันไว้เดี๋ยว ไอ้บอสเอาทีเล็กกับนกเขียวไปเก็บหน่อย เอาไว้นี่ก็ได้ไม่ไปไหนหรอกไม่ตาย ถือไว้นะแบกไว้นะอุ้มมันไว้ดึงมันไว้
แป๊บนึง
โอ้ยตกเลย
ไอ้เหี้ยกดยากว่ะ
กด E แล้วก็กดอะไรอ่ะ แล้วมันจะตื่นกันน่ะเอายาเขียวยัดให้มันก่อน
เฮ้ยมันขี้ไม่ได้ว่ะ
พาไปบ้าน
อะไรนะ
ขี้ไม่ได้ว่ะ
นี่ไงดึงเนี่ยกด E ค้างอ่ะเอาไม่ E ไม่ได้วะ ไปเลยไหม ขึ้นนกยักษ์ดิขึ้นนกยักษ์
ขึ้นยากจังวะ
โอเค
เออกดอีกดอี
สัตว์น้ำไปเลย ฮะ มีป่ะเราไม่มีใช่ป่ะ
มีตัวเดียว
อยู่ไหน
ก็คูได
อยู่ไหน
เรียกนกยักษ์เรียกนกยักษ์มาดิ
ใช่ ไอเค มีตัวหนึ่ง
แล้วก็บ้านเรากากบ้านเรากาก
ใครว่าบ้านเรากล้าวะ ทีเล็กขึ้นเลยนะ
ทีเล็กมันเวลเราเนี่ยขึ้นนกยักษ์ดิ กระโดดก็ถึงเนี่ย แล้วพาไปบ้านมัน
เหี้ยเลือดแม่งเยอะว่ะเหี้ยเลือด400เลย
ไปถึงแล้ว
นัดขึ้นนกยักษ์ดิ
ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่ง
อะไรนะ ฮะ ไปเลย
ไปยิงยาสลบใส่มันหน่อย มันทำอะไร เอาผมไปบ้านมันหน่อยบ้านที่เราไปบุกอ่ะเออไปเลย เอาไม่ติดว่ะ หลุดแล้วอ่ะ
เฮ้ยกดตัวยูหน่อยดิทีเล็กตาม
เอากดออกลงไหน
เฮ้ยมันเดินเข้าไปเองไป รำคาญแล้วเนี่ยฆ่าให้ตายจบเลยน่ะไปเกิดใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะพาส่งนายไปว่านได้ไหมเนี่ย
ไม่มียารีถ้าท้าไฟอ่ะไม่มียารีสเตตัสว่ะ
กัดเลยนะ
กัดเลยกัดเลยกัดเลย
เอาอุ้ยเอาลงยักษ์หลบดิ
เราส่งข้อให้นะ
บอกลาก่อนบอกลาเขาก่อน
บายบายเจอกันที่ชาติหน้า
ไม่ก็
เงียบ
ชาตินี้ชาตินี้ เฮ้ยขี้มันเหรอนะ ไปไหนแล้วน่ะ
ไม่รู้อะ ตาย
ลงยักษ์หลบดิ
ไม่ตายก็เข้าออกใหม่ ตายแล้ว เผลอๆเข้าออกใหม่แล้วมันออกเกมแล้ว
เหรอ
ออกเกมแล้วขึ้นกับผมนอนแล้วผมนอนแล้ว ขึ้นนู่นเลย เออเอานกยักษ์เก็บไว้ในโกดังไหม
นกยักษ์ไว้ข้างนอกทำอะไรไม่ได้หรอก
บีเอ้ยผมนอนแล้วเนี่ย
ผมด้วยเนี่ยจะไปแล้วเหมือนกันเรียน
เราเช่นกัน
ไม่มีคนเฝ้าบ้านเลย
อ้าว
ฝนเนี่ย
ที่เฮียโลมาอยู่
เออเคโล
หลับยาวเลยวะ อีก1 ชั่วโมงใครจะเข้าบ้าน
ไม่รู้ว่าผมนอนแล้ว ไม่มีหรอกมันไม่มีใครมาบุกหรอกพี่ ตั้งแค่ มันเห็นป้อมพืชมันก็กลัวแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาลงอีกนะ ป้อมมืดอะ